อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคนดูอีกครั้งด้วยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของFamiliar ตัวใหม่นะครับ ว่า Familiar ตัวใหม่กับตัวของซีรีส์ Fairy เนี่ยใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็ความสามารถเนี่ยมันแตกต่าง หรือว่าการฟาร์มเงินเนี่ยมันฟาร์มได้แตกต่างกันมากแค่ไหนนะ โอเค ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า Familiar ตัวใหม่เนี่ยได้เข้ามาในเกมในอัปเดต 9.0 นะครับ แล้วก็วิธีการหานะครับก็ให้กดมาที่ Event นะครับผม แล้วก็ให้เรามาคุยกับตัวNPC ตัวนี้นะ แล้วเรากดที่ Anniversary Shop ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดก็จะมีให้แลกตัวของลาบูบูทองนะ ตรงนี้ก็จะใช้ 10,000 เค้กนะครับ เมื่อเราแลกเสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่ Familiar กันนะ ความสามารถของตัวลาบูบูทองนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ย generate เงินก็คือฟาร์มเงินได้ไวยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 1%ถึง 10%นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะตี roll แดงเพื่อที่จะให้มันสูงสุดอยู่ที่ 15%ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็โดยวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาลองใช้งานใช่ไหมว่าตัวของลาบูบูกับซีรีส์แฟรี่เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปอธิบายก่อนว่าวิธีการใช้งานของเราจะมีอยู่ 2 วิธี คือเราจะใช้ซีรีส์แฟรี่1แล้วก็ลาบูบู1กับลาบูบู2ตัวเลยนะครับผม โอเค ก็คือในส่วนของซีรีส์แฟรี่เนี่ยยิ่งวาง unit นั้นก็จะยิ่งถูกนะครับผม แล้วก็ตัวของลาบูบูก็คือเรื่องฟาร์มเงินใช่ไหมมันจะมี line up หนึ่งที่ตัวของสปีดวากอนเนี่ยจะใส่ซีรีส์แฟรี่และทาคาราดะเนี่ยใส่กับตัวของลาบูบูแล้วก็อีก line up หนึ่งก็จะเป็นลาบูบูทั้งคู่เลยนั่นเอง โอเค เราจะไปเริ่มจากการที่เราใส่ซีรีส์แฟรี่ก่อนนะซีรีส์แฟรี่อย่างนี้ใช่ไหมโอเค แล้วก็ต่อไปทาคาราดะเราจะใส่ตัวของลาบูบูลาบูบูเราเอาเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเลย 9.8 เลยนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะทำการเล่นหรือทำการทดสอบนะครับ ก็คือในโหมดของ Infinite นั่นเองนะครับ Infinite ก็เดี๋ยวพี่จะทำการวาง Ruby ก่อนตัวแรกนะครับ แล้วก็เริ่มวางตัวตัง โดยจะค่อยๆไล่อัพไป เมื่อตังเหลือ แล้วอัพตัวที่นำสุดไม่ได้ก็จะไปอัพตัวรองลงมานะครับ ลักษณะการอัปเกรดเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะ โอเค แล้วก็เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับโอเค มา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  ปุ๊บ เรามาถึงปุ๊บ เราวางรูบี้ก่อนตัวแรกนะครับ 1 2 3แล้วเราก็จะวางทาคาราดะ แล้วเราก็จะเริ่มอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดตัวของตัวเงินนะ อันนี้เราก็อัพตั้งแต่อันแรกเลยนะ นี่อัพให้ตันเลยนะครับ ปุ๊บ อัพไปเลย โอเค ต่อไปเราก็เตรียมอัพตัวที่2นะครับ ปึ๊บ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  โอเค โอ้ไวมากนะ โอเค เศษเหลือ 400 ก็อัพตัวอะไรไม่ได้เราก็ไม่ต้องอัพนะ นี่เราก็อัพตัวนี้ แล้วเราก็อัพอีก 2 อัน โอเค แล้วก็ตอนนี้เราจะยังไม่อัพทาคาราดะนะ เพราะว่า wave ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรารอ wave จบก่อน ถ้า wave จบแล้วแล้วเงินเหลือเราค่อยไปอัพตัวของทาคาราดะนะ โอเค อันนี้ก็คือเต็ม แล้วก็ได้ทาคาราดะอีก1ตัว โอเค แล้วก็พอเสร็จทีนี้ได้เงินปุ๊บ 10,000 โอเค เราก็อัพนะครับ ตอนนี้ wave ที่ 4 เฮ้ย หรือว่าอาจจะ อัพเต็ม wave ที่ 5 หรือ wave ที่ 6 เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวก็ลองดูนะ โอเค ตอนนี้ wave ที่ 5 นะครับ wave ที่ 5 ปึ๊บปึ๊บ wave ที่ 5 โอเค แล้วก็ต่อไป wave ที่ 6 น่าจะเสร็จ wave ที่ 6 นะ โอเค น่าจะได้เงินที่ wave ที่ 6 แต่เดี๋ยวเราจะมารอดูด้วยนะว่า wave ที่ 6 หลังจากที่เราอัพแล้วเนี่ย เราจะได้เงินประมาณไหน เราจะเหลือเงินประมาณไหนนะ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ 7,600 นะครับ บวก 19,000โอเค เราอัพเต็มเราจะเหลือเท่าไหร่ อัพเต็มเราเหลือ 14,000 14,000นะ ประมาณ 14,000ถึง 15,000นะครับเมื่อกี้ โอเค พี่ตั้งว่าเป็น 14,000แล้วกัน อันนี้ก็คือสำหรับในตัวเลขของการที่เราใช้ซีรีส์แฟรี่3ตัวนะครับ แล้วก็ตัวของลาบูบู1ตัวนะครับผม โอเค ไป ได้เวลาเปลี่ยน line up นะครับ ก็เอาเป็นตัวของลาบูบู2ตัวเลยนะครับ ก็สำหรับสรุปในส่วนของลาบูบูผสมซีรีส์แฟรี่เราจบที่ wave 6โดยการที่เราเหลือเงิน 14,000 นะครับ ต่อไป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  ต่อไปเราก็มาเปลี่ยนในตัวของ Familiar ตัวนี้ เราก็กดไปใน ตัว Z ใช่ไหมแล้วก็เอา 9.8 ไปเลย โอเค มา อันนี้ก็คือในส่วนของ เขาเรียกว่าลาบูบูทั้งคู่นะ โอเค ก็ Infinite เหมือนเดิม Start นะครับ เราก็จะพยายามวาง pattern เดิมนะครับ ก็คือวางรูบี้ก่อนเป็นตัวแรก วางตัวเงิน 3 ตัวนะครับ แล้วก็ทยอยอัพ แล้วก็นั่นแหละ วางตัวเงินแล้วก็ทยอยอัพนะครับ โอเค มา เรามาลองดูกันนะครับว่าลาบูบู2ตัวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วางรูบี้1ตัว วางตัวเงิน 1 2 3 นะครับ ต่อไปเราก็จะวางตัวทาคาราดะก่อน แล้วก็เริ่มอัพตัวของสปีดวากอนเป็นตัวแรกนะครับ โอเค นี่เราอัพไปเลยนะครับ อันนี้อัพไม่ได้แล้วเราก็จะไปเริ่มอัพตัวที่2นะครับ แล้วก็กลับมาอัพตัวแรกนะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าเงินมันตันอย่างที่พี่บอกนะ ถ้าเงินมันตันเราก็จะอัพแบบนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็คือมันเคลียร์ wave อยู่ อันนี้เคลียร์ตัว2อัพไม่ได้เราอัพตัว3ก่อน แล้วเราก็วนมาอัพตัวที่2เป็นหลักนะครับ โอเค ตอนนี้ wave ที่3นะ โอเค เก็บเงินเรื่อยๆ เก็บเงินเรื่อยๆ ปึ๊บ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  โอเค อัพตัวนี้ได้ อัพตัวนี้ได้ โอเค อัพตัวทาคาราดะตังไม่ถึงนะ ปึ๊บปึ๊บ อัพอันนี้ได้ แล้วก็อัพตัวของทาคาราดะ อัพตัวของทาคาราดะนะ ตอนนี้ wave ที่4 เหลืออีก5เวลนะ น่าจะประมาณจบใกล้ๆกัน แต่พี่ว่าตังตอนจบเนี่ยน่าจะต่างกันนะครับ โอเค จบอันนี้3ต่อไป 4 5 โอเค เอ๊ะ ดูเหมือนจะว่าเหมือนจะนะ เหมือนจะ หรือว่าตัวของ การใส่ลาบูบูทอง2ตัวเนี่ยอาจจะฟาร์มช้ากว่าหรือเปล่า อาจจะฟาร์มช้ากว่านะ ต้องรอดู พี่ว่ามันน่าจะฟาร์มช้ากว่านะ ตอนนี้ 8,000 บวก 16,000 ใช่ไหมอันนี้ wave ที่ 6 แล้ว โอเค wave ที่ 6 เหลืออยู่ 2,000 นะ โอเค wave ที่ 6 นะครับ wave ที่ 6 เราเหลืออยู่ประมาณ 2,000 นะครับ ก็ได้ข้อสรุปและสมมุติว่าถ้าเราใช้ลาบูบูทั้งคู่เนี่ย ก็คือ wave 6 เนี่ย ในส่วนของ Infinite นะ เราจะเหลือตังค์ 2,000 แต่ว่า ในส่วนของ wave 6 ถ้าเราใส่ผสมกันคือ Silly Fairy กับลาบูบูเนี่ย เราจะเหลืออยู่ที่ 14,000 นะ โอเค ก็ จากข้อสรุปที่เราได้ ถ้าให้พี่วิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขนะ พี่คิดว่าถ้าเราเล่น 15 wave เนี่ย ตัวของผสมกันน่าจะดีกว่านะ ก็คือซีรีส์แฟรี่แล้วก็ลาบูบูนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นในส่วนของ เกมที่มันนานยิ่งขึ้นนะครับ เกมที่เขาเรียกว่ามันนาน 30 wave 25 wave 35 wave 50 wave หรืออะไรก็ตามแต่ โหมดพวกนี้เนี่ยในส่วนของตัวลาบูบูทองเนี่ยพี่ว่ารับจบมากกว่า เพราะว่าบวกในระยะยาวเนี่ยมันจะบวกเยอะกว่า แต่ว่าซีรีส์แฟรี่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเร่งต้นเกม แต่ว่าท้ายเกมมันก็เหมือนไม่ได้ช่วยฟาร์มอะไรประมาณนั้นอะเออฉะนั้นพี่คิดว่าอันนี้อยู่ที่โหมดการเล่นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระยะทางของด่านด้วย ถ้าสมมุติว่าเราเล่นด่านที่ทางเดินมันไกลมากๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีเวลาฟาร์มมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พี่คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้สังเกตกันแต่ว่าเรื่องของระยะทางในการเดินของ unit ก็มีส่วนเหมือนกันในการที่เราจะฟาร์มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ก็ ถ้าเท่าที่ดูนะพี่สรุปอีกรอบแล้วกันว่า ก็แนะนำเป็น ซีรีส์แฟรี่แล้วก็ลาบูบูผสมกันแล้วก็เล่น 15 wave ประมาณนี้สำหรับการเล่นทั่วไปนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ